สวัสดีครับ นี่ก็จะมาร้องเพลงที่ผมเขียนไว้ Phattanam Suriwong เสียงอาจจะเปลี่ยนไป ไม่ได้ร้องนาน ไฟฟ้าก็ไม่มีจะใช้ อยู่ในสถานะจน <laughs> แต่ก็เจียมตัวอยู่เสมอ ว่าอะไรผิดอะไรถูก รู้ทุกอย่าง ผมจะร้องเพลง ผมเขียนขึ้นมา เขียนมาไม่นาน เขียนตั้งแต่วันที่ 26 เดือน 10 พ.ศ. 2568 ผู้แต่งคือ Phattanam Suriwong วันเพ็ญเดือน 12 พี่น้องมาลอยกระทง เสียงเพลงมากับสายลม ผสมกับแสงจันทร์ วันนี้วันดีคนไทยสนุกสนาน ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก แล้วมาอยู่วันลอยกระทง ปล่อยให้ไหลไหลไปกับสายน้ำ พวกเราหนุ่มสาวจงตั้งใจรักษาไว้ให้นานๆ อันว่าประเพณีหนึ่งปีละมีครั้งเดียว 15 ค่ำเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง วันนี้เบิกบานเป็นตำนาน ที่สืบทอดกันมาจากภูมิปัญญาสร้างไว้โดยวัฒนธรรม <coughs> จบแล้วครับ